สวัสดีครับ นี่คือกล่อง Honda นะครับ รถยนต์นะครับ ก็เพื่อนกันนะครับ ส่งมานะครับ บอกว่าให้เช็คให้หน่อยนะครับ เขาเอาไปทำสีแล้วก็กลับมาขับไม่เหมือนเดิมนะครับ รอบมันตัดนะครับ ก็ผมก็เลยบอกว่าเอามาลองดูนะครับ ผมก็ไม่เคยทำนะครับ แต่ผมก็ชอบนะครับ อะไรที่ได้เรียนรู้เราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ นะครับ เราไม่หยุดพัฒนานะครับ ถ้าจะเป็นหัวแถวเราต้องเรียนรู้นะครับ กล้าเรียนรู้กล้าลองนะครับ ใครที่มีกล่องรถยนต์นะครับ เสียนะครับ ผมขอลองนะครับ ลองไม่ได้ผมไม่คิดเงินนะครับ ถ้าได้คุณก็โชคดีไปไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่ในราคาแพงนะครับ ก็เปิดกล่องมานะครับ เขามีการบัดกรีใส่ซ็อกเก็ต IC มานะครับ ข้อดีของซ็อกเก็ต IC คือเวลาเราถอด service IC นะครับ มันจะง่ายนะครับ ดึงออกได้เลยไม่ต้องบัดกรีนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือจะหลวมง่ายนะครับ จะสั่นจะ arc นะครับจะสั่นสะเทือนนะครับก็ข้อเสียก็มีนะครับ นี่ก็มีการซ่อมการวายสายมาแปลง modify มานี้ผมไม่รู้ลึกนะครับ ผมจะไม่ขอพูดที่เขา modify อะไรมานะครับ แปลงปลั๊กแปลงอะไรมาเราไม่รู้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เท่าที่ดูกล่องอ่ะเคยมีซ่อมนะครับ เดินลายปริ้นมานะครับ นี่นะครับเราก็พูดถึงสิ่งที่เรารู้นะครับ ก็เขาบอกว่าให้เอามาลองให้หน่อยนะครับ ก็ผมก็มานั่งไล่เช็คดูนะครับ สิ่งที่เช็คได้ก็คือแค่พวก ICR delay diode อะไรคร่าวๆชุดพวกเนี้ยครับ คือ C อะไรต่างๆ ที่เราพอเช็คได้นะครับ ไอ้พวกหน่วยความจำมันไม่รู้เขาเรียกอะไร CPU มั้งครับIC ต่างๆ เราเช็คไม่ได้นะครับ เราต้องมีการใช้งานจริงจับกระแสอะไรอย่างนี้นะครับ ดูความร้อนของมันนะครับ ซึ่งเครื่องมือเราไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ถ้ามิเตอร์มันเช็คไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องตัดเปลี่ยนไปนะครับ แต่ทีนี้ว่าเราเช็คเบื้องต้นของเราแล้วมันไม่เสีย เราก็มาไล่แกะดู IC ที่เขาเปลี่ยนมานะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยว IC พวกนี้เราเช็คไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเท่าที่เราเช็คได้นะครับ เนี่ยชุดพวกนี้อะไรเงี้ยเราเช็คไม่ได้อยู่แล้ว อุปกรณ์พวกเนี้ยนะครับ มันลึกซึ้งกว่าที่เรารู้นะครับ เราเครื่องมือเราไม่เพียงพอนะครับ เหมือนที่เขาเช็คโทรศัพท์ที่เขาจะมีกล้องจุลทรรศน์อะไรเงี้ยครับ หัวลมร้อนเป่าออกมาอะไรเงี้ยแทนการใช้หัวแรงนะครับนี่ก็ผมก็แกะ IC ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู IC กันนะครับ สิ่งที่ผมเจอคืออะไรนะครับนี้ผมจะยังไม่ให้ดูนะครับ แต่ผมเห็นแล้วแหละว่าอะไรมันเสียหายนี่นะครับ ก็คือที่เจอคือขา IC หักนะครับ บางขาไม่หักแต่อ่อนแทบจะหักแล้วนะครับเท่าที่เจอนะครับ นี่แหละข้อเสียของซ็อกเก็ต IC นะครับ คือมันจะไม่แน่นซะทีเดียวอ่ะมันจะไม่แน่นซะทีเดียวนะครับ เท่าที่เจอผมเปลี่ยนไป8ขานะครับหน้าซ้าย2ขาหลังซ้าย2ขาหน้าขวา2ขาหลังขวา2ขานะครับ ก็เป็น8ขานะครับ เท่าที่เจอเนี่ยผมจะใช้สายไฟนะครับม้วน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 ไฮไลท์ตะกั่วแล้วก็เอามาบัดกรีติดนะครับ นี่ครับ รับรองว่าแน่นกว่าขาเดิมแน่นอนนะไม่หักง่ายแน่นอน ถ้าหักก็คือขาที่โผล่มาเดือยนิดๆหน่อยๆหักแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผมปักตะกร้าไว้นะครับ ช่วยสนับสนุน support เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใช้ล้าง Air 4ล้าง คราบต่างๆนะครับ ก็ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ ล้าง Air 4ล้างบอร์ดได้นะครับ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ support กันนะครับ ก็นี่นะครับผมได้ทำการใส่ IC เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นเปี้ยเลยนะครับ ผมใส่ไปแล้วแน่นเปี้ยใส่ยากมากต้องค่อยๆใส่นะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับผมคิดเขา100นะครับ ผมบอกว่าถ้าไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ แต่ถ้าหายก็ค่อยจ่ายนะครับ แต่บอกด้วยว่าหายไม่หายนะครับ ก็คือถ้าเขาจะมาโกหกผมว่าหาย เขาก็ต้องจ่ายตังค์อ่ะ แต่ถ้าเขาหายจริงเขาก็ต้องจ่ายมาบอกผมอ่ะนั่นแหละก็คือใจแลกใจครับเพื่อนกันนะครับ ก็เขามาบอกหายผมยังแทบไม่เชื่อเลยนะครับ ว่า ถามจริง ผมยังบอกเลยถามจริง หายจริงเหรออะไรเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าหายจริงนะครับก็ ขอบคุณประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่เพื่อนคนนี้ไว้ใจนะครับ ก็คือ2กล่องแรกที่เขามาให้ผมทำนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่กล้าให้ผมเรียนรู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ